สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้เนาะ เป็นวันหยุดหลายๆท่านก็คงจะหยุดอยู่บ้าน วันนี้พี่นิดจะสอนมือใหม่ ทำหลัก พลูด่าง ไม้ในตระกูลพลูด่าง พลูฉลุนะคะ ทำกันแบบไม่ยุ่งยากนะคะ มือใหม่สามารถทำตามพี่นิดได้เลยนะคะ การที่จะทำหลักให้ต้นไม้ในตระกูลพลูนะคะ เพราะว่าเขาก็จะยาว เลื้อยแบบนี้นะคะ อย่างตัวนี้วันนี้จะ พาปลูกพลูฉลุนะคะ ตัวนี้เราเรียกว่าพลูฉลุ พลูฉลุเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ อยู่ในตระกูล พลูด่างนะคะ ไม้ในตระกูลพลูเนี่ยเขาก็จะเป็นไม้หลักรอเลื้อยสังเกตดูนะคะ เนี่ยเขาก็จะมีรากออกมาตามข้อแบบนี้ รากออกตามข้อนะคะ พอนานไปเนี่ยเขาก็จะ ห้อยย้อยลงมาแบบพลูด่างนั่นแหละค่ะ อันนี้คือพลูฉลุเนาะ ตัวนี้เป็นพลูสนิม เนี่ยค่ะ เขาก็จะลักษณะย้อยแบบเดียวกันทำหลักได้ทุกอย่างนะคะ วันนี้จะสอนทำ หลักพลูแบบ ง่ายๆนะคะ ใครก็สามารถทำได้ และในตระกูลฟิโลนะคะ ฟิโลก็ รอเลื้อยได้เหมือนกันอย่างตัวนี้นะคะ ไม้ในตระกูลฟิโลก็เป็นไม้รอเลื้อยได้นะคะ เนี่ยอย่างตัวนี้นะคะ รากออกมาแบบนี้ก็สามารถทำหลักให้เขาเลื้อยขึ้นได้นะคะ อันนี้ก็คือในตระกูลฟิโลเดนดรอน เพื่อนๆถามว่าฟิโลคืออะไรนะคะ ฟิโลเดนดรอนก็เป็นไม้ใบสวยนะคะ มีหลายอย่างก้านส้มก็เป็นฟิโลชนิดหนึ่งนะคะ ที่ถามมาว่าฟิโลเดนดรอนไม่มีชนิดเดียวนะคะ ในตระกูลฟิโลเดนดรอนมีเยอะนะคะ มีมากมายหลายชนิดด้วยกัน ฟิโลใบมะละกอ ฟิโล ก้านส้ม ตัวนี้ก็เป็นฟิโลนะคะ วันนี้มาทำหลักง่ายๆกันเลยนะคะพี่จะสอนทำ หลักไม้เลื้อย ตัวนี้เพื่อนๆไปหาซื้อมานะคะ รู้สึกเม็ดหนึ่ง ประมาณ สามสิบห้าบาทนะคะ ตัวนี้จะใช้ได้เยอะเลยนะคะนำมาตัด ความยาว ก็ เอาที่เพื่อนๆ ต้องการนะคะ ว่าจะทำหลักเล็ก ใหญ่กลางนะคะ จะไปใส่ไม้ตัวไหน อย่างวันนี้ จะใส่ไม้ประมาณนี้นะคะ ก็ยังไม่ต้องสูงมากนะคะ ก็วันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ความสูง ความสูง ความกว้าง เอาที่เพื่อนๆต้องการนะคะ เสร็จแล้วพอได้มาแบบนี้ พอได้มามาแบบนี้เสร็จ ก็หาเชือกมานะคะ เนี่ย เชือกแบบนี้นะคะ เชือกแบบที่มีความเหนียว ไม่ต้องยุ่งยากเลยนะคะพอม้วนเสร็จ มัดด้วยเชือก เนี่ย อันนี้ความกว้างก็ประมาณสัก เอ่อ เกือบฟุต ม้วนอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ทำแบบไม่ต้องยุ่งยากนะคะอันนี้เนี่ยม้วนแบบนี้ ม้วนแบบนี้ได้เลย อ่า กะว่าประมาณนี้ เสร็จแล้วเชือกมัด ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ย มัดอย่างนี้เลยเพื่อนเนี่ยเขาก็อยู่แล้ว แบบนี้อยู่แล้วนะคะ ล็อกหัวท้ายทีนี้เสร็จแล้วก็ล็อกหัวท้ายนะคะไม่ต้องไปหา ลวด ที่มันยุ่งยากนะคะเพราะว่าเราจะนำไป เป็นหลักปลูกที่หาที่สะดวกสะดวกนะคะเพื่อนๆเวลาจะทำเนี่ยมือใหม่สามารถทำได้นะคะ มันไม่ยุ่งยากง่ายที่สุดแล้วตัวนี้อ่ะ มือใหม่ดูและทำตามได้เลยนะคะ สักสาม ที่ หนึ่งสองสามเขาก็อยู่แล้วเนี่ย ใครไม่มีเชือกแบบนี้ ก็ใช้เชือกฟางนั่นแหละค่ะ เรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อย ก็นำมะพร้าวใส่ลงไป ก้นกระถาง เนี่ยหาขวดแบบนี้ ขวดพลาสติกแบบนี้นะคะเพื่อความสะดวกตัวนี้เพื่อความสะดวกเวลาเราจะนำเข้าไปตั้งนะคะ ยัดใส่ลงไปแบบนี้ เนี่ยค่ะ ได้ละ อ่าเป็นขวดน้ำนี่แหละค่ะดูให้มันมีขนาดพอเหมาะกับอ่า ตัวม้วนที่เราจะแทงลงไปนะคะก็พอมีขนาดพอเหมาะเสร็จเราก็ นำขุยมะพร้าวนำขุยมะพร้าวใส่ลงไปนะคะ อ่ะกรอกลงไปขุยมะพร้าว อ่ะก็กรอกลงไปแบบนี้ อ่ะถ้ามันไม่ลงเพื่อนก็หาไม้ แทงลงไปนิดนึงแบบนี้นะคะเนี่ย ใครเก่งแล้วก็ดูเพลินๆนะคะ อ่าเพราะว่าถ้าเราไปซื้อตัว มะพร้าวนะคะ มะพร้าวท่อนๆถ้าสูงขนาดนี้ก็ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาท มะพร้าวที่ขายอยู่แล้วนำมาทำหลักซึ่งไม่ดีแบบนี้ด้วยนะคะแบบนี้มีความคงทนเวลาลากเข้าออกก็จะแทงเข้าไปข้างในเราก็สามารถ ดึงออกมาได้ง่ายด้วยนะคะเนี่ยแทงลงไป ก็ใส่แบบนี้ใส่ให้เต็มเลยนะคะ ใส่ให้เต็ม อ่ะก็ได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเวลาเราจะนำไปลงปลูกรดน้ำให้ชุ่มๆนะคะรดน้ำเข้าให้ชุ่มๆแล้วค่อยไปลงปลูกเดี๋ยวพี่นิดจะปลูกให้ดูวันนี้นะคะอันนี้ได้แล้ว เนี่ยพอเหลือจากนี้ก็จะทำไว้แบบนี้แหละค่ะตัวสายรัดนี้ได้นะคะ ใครสะดวกใครมีที่รัดสายไฟตัวนี้ ก็สะดวกดีนะคะแต่ว่าถ้าบ้านเรา ถ้าไม่มีก็ใช้เชือกแบบพี่นิดนะคะเนี่ยอย่างนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยแบบนี้ได้ อ่ะ ที่รัดสายไฟก็สะดวกดีตัวนี้ อ่ะอันนี้ก็ทำมาไว้ก่อนหน้านี้จะปลูกให้ดูเลยนะคะตัวนี้ก็ท่อนยาวนิดนึงเนี่ย ก็ดูว่าจะเอายาวขนาดไหนตัวนี้ที่ทำมาไว้ก่อนนะคะก็มีความยาวเพราะว่าจะเผื่อเอาไว้เลยนะคะใครจะเผื่อเอาไว้แบบต้นไม้ที่มีอย่างฟิโลเดนดรอนเผื่อไว้ยาวๆก็ได้นะคะเพราะว่าตัวนี้เขาไม่แพงเม็ดนึง สามสิบห้าบาทนี่ได้เยอะนะคะเอามาปลูกกันเลยทีนี้จะปลูกให้ดูนะคะ อ่ะพี่นี่จะปลูกใส่ เข่งตัวนี้ เข่งตัวนี้สะดวกมากนะคะก็ร้าน ร้านยี่สิบบาทนะคะ เข่งใบนี้มีราคาแค่ยี่สิบบาทถ้ากระถางใบใหญ่ขนาดนี้ก็ตกประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบบาทนะคะ ใครมีเข่งเก่าๆที่บ้านใช้ที่บ้านนั่นแหละค่ะ นำมาปลูกถ้าเขามี ก้นที่ใหญ่เกินไปเราก็เอาสแลนเก่าๆหรือ เป็นอย่างอื่นได้นะคะนำมา ลองอีกทีนึงนะคะถ้ามะพร้าวเขาใหญ่ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเป็นเศษเล็กๆที่เขากลัวเขาร่วงเราก็ เอาตัวนี้ลองได้หรือจะเป็นตะข่ายสีฟ้าได้นะคะก็มาใส่ลงไปในเข่งแบบนี้เสร็จแล้ว เวลาเราจะ ลงกระถางนะคะ เดี๋ยวพี่นิด ก็เป็นแก้วลักษณะนี้ได้นะคะก็แทงลงไปก่อน เอาแก้วแทงลงไปก่อนอ่ะ เพื่อความสะดวกใส่ลงไป เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้ตั้ง นะคะ เอาตัวนี้ตั้ง อัดมะพร้าวลงไปให้แน่น มีกระถางก็ใช้เป็นกระถางก็ได้นะคะ ดูเพลินๆนะคะวันนี้มาปลูกต้นไม้กันเนาะ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ เอาตัวนี้ออกก่อน อ่ะเสร็จแล้วตัวนี้อ่ะพลูฉลุเนี่ยเขาจะเกาะติดพอดี ก็วางลงไปเลยนะคะ ตัวนี้ก็วางลงไปให้เขาเกาะหลักได้เลย อ่าใครใครมีต้นเดียวก็ใส่ต้นเดียวได้นะคะแบบนี้ อ่าก็หาเชือก เชือกมัดเขาไว้นิดนึงก่อนก็ได้พยุงเขาเอาไว้ก่อนนะคะ พยุงให้เขาอยู่ก่อน อ่าเชือกเมื่อกี้ มองเห็นไหมคะเพื่อนๆมองเห็นไหม อ่าก็พยุงเข้าไปนิดนึง ไม่ต้องแน่นมากนะคะ ก็มัดอ่า เนี่ย อ่าง่ายไหมเพื่อนๆพี่นิดว่ามันง่ายนะเนี่ย เสร็จแล้ว อ่ะพี่นิดมีเยอะก็จะใส่เอาไว้ในกระถางเดียวกันนี่แหละในเข่งนี่แหละนะคะเพราะว่าสะดวกดีเอาไว้ตัดขยายพันธุ์ด้วยเนี่ย แน่นไม่เป็นไรเพราะว่าปากเข่งนะคะเขาก็มีความจุได้ ก็ได้ฟอร์มไม้ที่สวยเลยนะคะอันนี้ อ่ะอีกกระถางหนึ่ง จับสามกระถาง มีความสวยงามนะคะอันนี้ ใส่ไปเลยสามกระถาง แน่นนะคะเดี๋ยวเขาก็จะ สูงขึ้น เสร็จแล้ว เอามะพร้าวอัดลงไปนะคะใส่ใส่ตัวมะพร้าวลงไป มะพร้าวเป็นมะพร้าวสับ มะพร้าวสับก็ได้นะคะหรือใครมีขุยก็ใช้ขุยนั่นแหละก็ใส่ลงไป ใส่ลงไปให้เต็มเลย พลูเขาชอบความโปร่งนะคะชอบความชื้น อ่ะใส่มะพร้าวสับ เนี่ยไม่ต้องมัดก็ได้นะคะเดี๋ยวเขา โดยธรรมชาติของเขาเขาก็จะเกาะที่หลักเองนะคะ อันนี้เขาก็จะไปเกาะที่หลักเองประเภท เงินไหลมาทำแบบนี้ได้นะคะ เงินไหลมาหรือจะเป็นเบอร์กินพวกนั้นได้ทั้งนั้นเลยถ้าเป็นไม้หลักเนี่ยสะดวกมากนะคะเพื่อนๆเข่งยี่สิบบาท นะคะแล้วก็หลัก หลักตัวนี้ ก็ประมาณไม่ถึงยี่สิบบาท อ่ะ ก็จะได้ไม้ที่สวยงามนะคะเนี่ยไม่กี่บาทเองก็สวยงามแบบ ธรรมชาตินะคะ อ่ะเพื่อนๆดูนะคะเสร็จแล้วตัวนี้เราก็ นำไปวางไว้ในร่ม รดน้ำชุ่มๆนะคะ อ่าแบบนี้รดน้ำชุ่มๆวางไว้ในร่มได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนาะอ่ะ อีกหน่อยเดี๋ยวเขาก็ไปเกาะที่หลักเองนะคะตัวนี้ แป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยข้างในนะคะ อ่า เขาจะมีรากอยู่ สามต้นเลยนะคะวันนี้เนี่ยพอเขายาวอีกนิดนึงนี่ก็สามารถ ตัดไปขยายพันธุ์ได้เลยนะคะหลักตัวนี้ เนี่ยถ้าเขาเขาสูงขึ้นมาเรื่อยๆ ถึงหลักนี้นะคะก็ตัดไปเรื่อยๆนะคะเป็นการ รอ ขยายพันธุ์ด้วยได้ฟอร์มไม้ที่สวยด้วยนะคะตัวนี้เดี๋ยวก็จะทำให้เขาต่อไปอันนี้ก็คือ เนี่ยตัวนี้คือฟิโลเดนดรอนนะคะ เนี่ยอันนี้ก็เดี๋ยวทำหลักให้เขาอีกนะคะ ตัวนี้ เสร็จแล้วก็พลูเมื่อกี้ได้ทุกอย่างนะคะไม้หลักล้อเลื้อยหลักไม่ต้องไปซื้อแล้วนะคะเพื่อนๆ มือใหม่ ทำได้เลยนะคะสวัสดีค่ะคุณทิ ธาพรนะคะคุณออยคุณลาวันสวัสดีทุกทุกท่านทั้งสี่สิบเก้าท่านณที่นี้นะคะก็ ขอบคุณนะคะที่ติดตามและรับชม พี่นิตยานะคะก็ มีสาระดีๆนะคะ สาระน่ารู้เกี่ยวกับ ต้นไม้เยอะแยะมากมายนะคะคอมเมนต์ตอบไม่ทันอย่างไรก็ขออภัยด้วยนะคะ ด้วยต้องทำคลิปเนาะทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง เพจ Facebook นะคะก็อยากให้เพื่อนๆได้รับความรู้นำไป ทำตามได้มือใหม่ทำตามได้เลยนะคะอันนี้สอนแบบไม่ยากเลยนะคะมือใหม่ทำตามได้พอหลังจากนี้ นำไปรดน้ำให้ชุ่มพี่นิดคงไม่ไม่ยกไปรดน้ำวันนี้นะคะเพื่อนๆก็ถ้าอยู่ที่บ้านไปรดน้ำชุ่มๆได้เลยสำหรับพลูฉลุประโยชน์ของเขาเป็นต้นไม้ฟอกอากาศได้ดีนะคะก็ ตัวนี้ ผลการวิจัยก็อยู่ในกลุ่มของไม้ฟอกอากาศลักษณะพลูฉลุแบบนี้ราคาณตอนนี้กระถางสี่นิ้ว อยู่ที่แปดสิบบาทนะคะถ้ากระถางเมื่อกี้ที่เห็น ที่เห็นแบบนี้ที่นำลงเข่งเมื่อกี้ก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะอ่าก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะก็คงจะเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าจะเป็นในเรื่องใดก็รอติดตามนะคะติดตามตลอดอ๋อขอบคุณค่ะคุณพีรยาเนาะ ขอบคุณทุกท่านเลยไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ